พี่ทัศน์ครับวันนี้พี่มาทำอะไร วันนี้ฉันจะพานายมาหนีเขาวงกตแต่ว่าไม่ใช่เขาวงกตธรรมดานะจะเป็นเขาวงกตที่มีหัวอะไรก็ไม่รู้มาไล่เราด้วย หัวชื่อว่าฟิลิปเป้อะเมื่อไหร่พี่ทัศน์จะพาที่ดีๆมาให้ผมไปชมบ้างเนี่ย อะไรพูดอะไร ผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แหม วันนี้นะคะเราจะมาหนีหัวแปลกๆในเขาวงกตกันเว้ยเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือไม่นะครับไปถ้าพร้อมแล้วเราก็กระโดดลงไปเลยดีกว่าไป ไม่ต้องมีคำเปิดตัวเลยหรอกนั่นไงมีหัวอยู่ตรงนั้นด้วยมีตัวอะไรล็อก เห็นไหมว้าตัวโอ้ยตกใจ ทำไมไปดักกันตรงนี้เนี่ย อุ้ย มีเสียงแบบคนระเบิดตู้โอ้ย เราทำยังไงเนี่ยเราทำยังไงเนี่ย เราทำยังไงเนี่ย โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยสองหัวเลยกระโดดหนีก่อนสองหัว ช่วยด้วย โอ้ยหัวที่สามหัวที่สามมาถึงสามหัวกันเลยทีเดียวเชียวโอ้ยเราจะรอดได้ไงเนี่ยเฮ้ยกระโดดขึ้นตรงนี้ก่อน ไปแล้วไปแล้ว ก็จะเอ้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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 จะไม่พ้นแล้วอึ๊บอึ๊บ โอ้ยมีหัวใหญ่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมเรา ฮู้ ฮู้ ปีนบันไดไป ไม่ต้องมีอะไรบานแน่เลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
หนีตายต้องนานเพื่อรักแค่10 บาท อ้าว เป็นลมเลย เฮ้ยมีปีศาจด้วยเข้าไปก่อนปีศาจเลยละหัว อุ้ย โอ้ย อันนี้คืออะไรไปหามัน ไม่เอามีรูตรงนี้อยู่โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมมีสองต่อแบบนี้ ต้องเอาผัวมันใช่ไหม อันนี้ก็ตรงไปเลย ตรงนี้มีอะไร <laughs> ผู้พัฒนาเกมนี้เขาโทรเราจริงๆเลย เอาเขาว่ากดเหรอโอ้ย เขากดเลยก็ดีมันแบบเขากดด้วยนะ โอ้ยมันมีหัวมา ว้ายโอ้โหโว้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 ต้องหนีให้พ้น นี่คือมันจะรอดักเราทุกทางเลยใช่ไหม ได้เดี๋ยว อันนี้คืออะไรหัวสามชั้นติดกัน มองไปมองมามันก็เหมือนไส้กรอกกันนะเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮป สงสัยมันหลุดแทนแน่เลยนะโอ้ยโอ้ย เกิดไปทำอะไรเนี่ย เข้ามาได้ไหมเนี่ย เหมือนมันจะเข้ามาได้ ไปดีกว่า โอ๊ยมองไม่เห็น อันนี้คืออะไร ไอติม สิ่งมีชีวิตนี้ชื่อไอติม มีอะไรละ ว้ายตกใจตกใจไปทำอะไรตรงนี้เรา ว้าย ไม่มีอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เราจะผ่านได้หรือไม่ เราต้องแบบหมุนแบบใช้แบบความเป็นดิสโก้ความเป็นดิสโก้ตึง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 มามันมาโย้ยกระโดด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 เย้ผ่านแล้ว วู้ฮู้
ใจ ตัวเอง
คลิปที่แล้วก็เจอเกมผีวันนี้ก็เจอเกมผีมันจะรอดไปได้วันนี้ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ผมหัวใจวายที่สุดละ3 บานนี้ประตูไหนคือประตูมงคล เพราะว่ามันต้องมีบานหนึ่งอะที่มีแอบบอกเธออยู่นะจ๊ะข้างในโอเคบานนี้ไม่มี โชคดีโชคดีแล้วกัน แล้วมันก็จะมาโผล่ทางนี้ก็จะมาใจเอ๋เรา มีหัวได้ไปหมด มันจะมีหัวตรงนี้สักหัวไหมนะ อ่ะ แล้ว อ๋อ <laughs> ถึงว่า เสียวว่ามันจะตัวอะไร นี่ก็อีกเหมือนกันแต่ว่าทางตันนะครับเราต้องมาทางนี้มันกลายเป็นหัวผู้หญิง <laughs> กลายเป็นหัวผู้หญิงมาแล้วล่าสุดต้องใช้คำว่าตัวแม่ตัวมัมนะครับในการเอาชนะเราเพื่อนแล้วมาทางนี้มาทางนี้ทางตันเห็นแล้วเอ้ย ทางไหนว่าลืมไปแล้วเอาทางนั้น โน หัวมาดักเราหนึ่งหัว อย่าอยู่พลิกหัวมาแล้วฉันจะโดน jump scare แบบตัวแม่ตัวมัม <laughs> ทางนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันมาดักทางนี้ ทางตันช่วยด้วย <laughs> เพื่อนหัวระเบิดไปแล้วหนึ่งหัวว้ายอย่าบอกนะตันเหมือนกันนะโอ๊ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลังรอดยังรอด สุดท้ายตัวแม่ตัวมัมก็ไม่สามารถเอาชนะเราได้ ว้า แผ่นที่เบาบางกับแผ่นที่แข็งแรง <laughs> แผนที่แข็งแรงกับแผนที่บอกบาง เฮ้ยได้ว่ะ อันนี้คืออะไร <laughs> นี่คืออะไร มันจะมาทับเราไหม เอ้ยบอกแล้วมันจะทับเรามันเหลียบเราหัวนี้ลองรอเหมือนกัน โอ้ยมีข้างล่างด้วย อันนี้คืออะไรครับประชุมกันอยู่ อย่าออกมานะ <laughs> อยู่แค่ห้องตัวเองไปเลยเพื่อนอย่าระวังอย่าเข้าไป ช่วยด้วยช่วยด้วย เราต้องมาทางนี้ใช่ไหมนี่ก็ทางตัน อ๋อ <laughs> สามารถไปเจ้าหวนได้ด้วย
Yeah, boy.
ลองซื้อดู จริงดิคือด่าคนข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมสวัสดีนายเราเป็นพวกนายแล้ว ลงมาเจ้ลงมาเจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แล้วใครมาติดบั๊กอะไรเนี่ย มาดิ <laughs> คือมันกระโดดได้เตี้ยมากทุกคน <laughs> คือโดดได้เตี้ยมาก ไม่โนไม่เป็นประโยชน์เลยระเบิดทิ้งดีกว่า